ช่วงนี้เป็นอีกช่วงที่ถือว่าเป็นความสำคัญของงานในวันนี้เลยนะครับเราได้รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องเอ่อกับเมื่อปีที่แล้วและเราก็ได้รู้ว่าเราทำอะไรแต่ทั้งหมดแล้วเบื้องหลังของสิ่งต่างๆทั้งหมดการบริหารจัดการการเลือกการเตรียมการทั้งหมด จะเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรต้องอยู่ที่บุคคลท่านนี้ครับผมจะมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านเพื่อที่เราจะได้รับทราบเรื่องราวทั้งหมดอย่างแท้จริงขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ SCG คุณกานต์ ตระกูลฮุนครับ เชิญเชิญพี่การครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนฮะ
ก็ ผมเชื่อว่ามีหลายเรื่องที่ที่พี่ๆน้องๆชาว SCG ทุกคนอยากรู้ว่าในช่วงเวลาวิกฤตที่ผ่านมานะครับท่ามกลางเสียงสรรเสริญเยินยอจากสังคมทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นว่า
ครับ
SCG ได้ทำอะไรไปบ้างนั้น ผมขอไล่เลียงจากต้นเลยครับพี่การรู้ข่าว ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผมได้ยินมาว่า SCG ประเมินทั้งหมดโดยที่ช่วงนั้นคนกรุงเทพอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับจริงๆตั้งแต่ประมาณเดือนกันยาแล้วฮะ
กันยาเลยเหรอครับกันยานี่ภาคเหนือยังไม่ท่วมเลยหรือเปล่าฮะ
ครับกันยา จาก ภาคเหนือเริ่มแล้วฮะเริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มเริ่มแล้วฮะ
เริ่มท่วมทางข้างบนนะฮะ ฮะ
แล้วก็เราก็ทีมงานของโดยเฉพาะทาง บี ซี เอ็ม
ครับ
ก็ทำได้ดีมาก จริงๆก็ต้องยอมรับว่าเราเลือกทีมถูกฝาถูกตัวนะครับ
ฮะ
นะครับเขาก็ได้ทดลองป้องกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับแต่ว่าข้อมูลทางเกี่ยวกับน้ำเนี่ยเราก็รับฟังมาตลอด
อ่า ครับ
ก็เห็นได้ชัดว่าทางเหนือเองอย่างโรงงานทางลำปางของเราโดนก่อน
ครับ
ทางซีกนู้นนะครับ แล้วก็ช่วงต้นต้นเดือนจำได้ว่าต้นเดือนตุลาคม
ฮะ
ผมเองกับทางพี่เบนซ์พี่กิติทางการบุคคลกลาง
พี่หมายความว่าการป้องกันสำนักงานเอาตรงนี้สมมติตรงบางซื่อเนี่ย
ครับครับ
ป้องกันตั้งแต่เดือนไหนฮะ
จริงๆเขาคุยมาก่อนล่วงหน้านานแล้วล่ะฮะ
วางแผนไว้แล้วว่าจะป้องกันยังไงอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ ใช่ครับ คือคุยกันตั้งแต่ก่อนก่อนหน้านี้แล้วนะฮะก็คือตอนที่เรามี บี ซี เอ็ม มาปีปีก่อนหน้า
ที่ผมรู้มากันยารัฐบาลยังไม่คิดจะป้องกันอะไรเลยนะฮะ
<laughs> เราเราคิดว่าละฮะ เราคิดว่าเธอน้ำมาเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง
พี่คิดจะลงสมัครอะไรไหมครับ
ไม่อะครับ
ไม่นะฮะอ่าโอเคผมนอกเรื่องนิดหน่อยครับหลังจากนั้นพอพี่รู้ว่ามันจะมีมวลน้ำมีกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นแน่ๆ
<laughs> ครับ ครับ ที่เขาคุยมาให้หมดแล้วนะฮะเขาวางแผนมาเรียบร้อยอย่างต้องพูด
ฮะ
Data Center จะทำอะไรยังไง
ครับ
นะครับงบประมาณก็ให้ไปเรียบร้อยเขาทำ
ครับ
คราวนี้ช่วงปลายปลาย เดือน
Data Center เราอยู่แถวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยู่ฝั่งโน้นฮะอยู่ฝั่งโน้น
ฮะ ฮะ
คราวนี้ แถวแถวต้นต้นตุลา
ครับ
ก็มีทริปต้องไปอเมริกา
ครับ
ก็ไปกับกาบูคนกลางฮะพี่พี่เบนซ์พี่กิติไป ช่วงนั้นเนื่องจากกลางคืนก็คอยเช็คข่าวเมืองไทยตลอดนะตั้งแต่ก็จะว่าปลายเดือนกันยานะครับแล้วต้นเดือนน้ำก็ขบวนก็เยอะมากแล้วนะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
ก็ได้ตอนเช้าก็มาเจอพี่เบนซ์ทุกวันนะฮะ ก็บอกพี่เบนซ์รู้สึกถ้าจะไม่รอดนะ <laughs> ดู
อ๋อเหรอครับ
จากมวลน้ำขนาดนั้นนะครับ
ขนาดอยู่นู่นยังต้องตามข้อมูลแบบทุกวันเลยเหรอฮะโอ้โห
ตามตามฮะตามตามฮะ ก็ก็ก็ดูความเป็นห่วง ก็เลยคุยบอกว่าสงสัยจะไม่รอดนะ
ฮะ
ถ้าไม่รอดแล้วน้ำมันเยอะขนาดนี้เนี่ยทำยังไง
ฮะ
ก็คิดว่าอันดับแรกเลยคงต้องดูแล พนักงานให้ดีที่สุด เท่าที่จะดีแล้วก็คุยนะฮะ
คือ
คุย
ที่คุยกันนี่ก็คือที่ห่วงอันดับหนึ่งเราต้องดูแลพนักงานก่อน
ใช่ถูกต้องครับ
ปกติเรามักจะได้ยินว่าเราจะต้องดูแลไอ้ส่วนไหน ระบบไฟฟ้าคอมพิวเตอร์อะไรแต่นี่ให้เลือกพนักงานก่อนเพราะมัน
ฮะ คือจริงๆฮะ
ยังไงฮะพี่คิดยังไงครับตอนนั้น
เพราะจริงๆแล้วเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ business เนี่ยเรามั่นใจว่าทีมงานที่ดูแลเรื่อง business เนี่ย
ครับ
เรื่องของ บี ซี เอ็ม Business Continuity Management เนี่ยรับได้ นะครับเพราะว่าเราคุยกันมาเยอะแล้วนะครับ
อ๋อเรามั่นใจว่าสิ่งที่วางไว้เขาดูแลตัวเองได้แน่เขาปกป้ององค์ไอ้ทรัพย์สินของหน่วยงานเขาได้แน่
อืม เขาตัวเองด้วยนะฮะ ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นที่ที่ผ่านมาไม่ได้คุยกับเขาเรื่องนี้เลย
ฮะ อ๋อเหรอฮะ
ฮะปล่อยเขาเขาก็วางเข้าไปครับเพราะงั้นมั่นใจก็ปล่อยเขาไปแต่เพียงแต่ว่าเรื่องการดูแลพนักงานของเราเอง
มั่นใจเลย โอ้โห ฮะ ครับ
รวมทั้งครอบครัวด้วยนะฮะเพราะจริงๆก็คือถ้าเราเป็นไปไม่ได้ที่เราจะช่วยพนักงานแล้วแล้วครอบครัวทำยังไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือจะต้องจัดหาช่วงแรกๆเราก็เลยมีทีมการบุคคลก็มาจัดหาที่พักอยู่แถวๆนี้ฮะใกล้ๆสักพักหนึ่งเมื่อเมื่อน้ำเริ่มเข้ามาจริงๆจางก็ดูถ้าจะไม่ไม่รอด
ครับ ครับ
ก็คือก็นี่กระจายกันไปตะกี้ได้ฟังอย่างทีมของทาง accounting นั่นก็ นั่นอยู่ในแผนของ บี ซี เอ็ม อยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาจัดการเองได้เลย
อ๋อ ฮะฮะ
นะครับ
คือจะจะจะบอกให้พี่ฟังได้ว่า <laughs> เราได้ฟังเรื่องนี้ผมได้ฟังมาก่อนหน้านี้นะฮะ
ครับครับ
ว่ามีการไปจัดการที่ Ambassador ใช่ไหมฮะเป็นห้องนี้ถ้าเป็นพนักงานมีอย่างนี้งี้ครอบครัวอย่างนี้จะได้อย่างนี้เอาพ่อแม่ไปอยู่อย่างนี้อย่างนั้น
อ่าใช่
ลูกน้องผมมันบอกเฮ้ยเขารับคนเพิ่มไหมว่ามันถึงขั้นนี้เลยนะฮะ <laughs> เขาจะทำรายการโทรทัศน์อะไรไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งผมบอกว่าเขาไม่รับแกหรอกเพราะว่าแกอ้วนและโง่ด้วยผมก็เลยมันก็เลยยังอยู่กับผมต่อไปนะฮะเพราะว่าคนประเภทเดียวกันต้องอยู่ด้วยกันนะฮะเลยไม่ได้มาอยู่
ครับ
SCG
ครับ
มีมีคำชมจากสื่อจากองค์กรภายนอกมากมายเห็นเป็นรูปธรรมเห็นผลงานของ SCG เยอะแห้งแล้วก็ยังเห็นการออกไปช่วยเหลือต่างๆผมเชื่อว่าพนักงานทุกท่านได้รับรู้แต่มีผมเนี่ยอยากให้พี่พูดกับน้องบ้างเคยพี่เคยลองชมกันตรงๆไหมฮะ เออ
มีฮะมีก็มีการพูดคุยกันเหมือนกัน
สมมุติวันนี้เราผ่านแบบงดงามถ้าเป็นแหมถ้าถ้าเป็นบอลโลกเราได้แชมป์เงี้ยเอ่อกัปตันทีมมีอะไรจะบอกกับลูกทีมบ้างครับ
นะครับ ก็อยากจะบอกถ้าสั้นๆเลยนะฮะก็ ผมคิดว่าพวกเรานะฮะชาว SCG ทุกคนเนี่ย สุดยอดนะฮะ สุดยอดมากๆนะ ทั้งเรื่องของจิตใจนะครับ เรื่องแน่นอนเรื่องขวัญกำลังใจดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราเราช่วยเต็มที่นะฮะทุกคนนะครับตั้งแต่ทีม call center เองทีม rescue team จริงๆผมเข้าใจผมยอมรับ rescue team เนี่ยงานหนักแล้วก็งานเสี่ยงอันตรายด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราเราถนัดเราคุ้นเคย แต่แค่มามาฟอร์มกันนะครับ ในช่วงที่มีการ ที่ชั้นห้านี่นะครับ ตัวผมเองก็มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมนะฮะแล้วก็ call center ไม่ใช่ call center ตัวทีก็มี conference call กัน
ครับ
ตอนเก้าโมงครึ่งทุกวัน
ครับ
นะครับสรุปสถานการณ์น้ำก็เห็นชัดเลยนะฮะการจัดองค์กรอะไรต่างๆเป็น informal หมด นะครับไม่มี
ฮะ
hierarchy ไม่ใช่ว่าพี่การสั่งอะไรอย่างนั้นไม่เลย
อืม
จริงๆพี่การทำตัวดีที่สุดก็คือต้องไม่ไปเกะกะเขา
<laughs> ฮะ ปล่อยเขาทำ
ตรงๆเลยปล่อยเขาทำ
อ่า
นะฮะต้องไม่เกะกะนี่ผมมองอย่างของไม่อยากจะกระทบรัฐบาลนะฮะคือคนที่ไปทำ
ผมก็ไม่อยากโทษที่ผมพูดผมก็ไม่อยากโทษ ฮะ
<laughs> คือไม่รู้จริงทั้งนั้นนะฮะเรื่องพวกนี้ทุกคนไม่รู้จริงแต่ในใช้ว่าคนของ
ครับ เราไม่เคยเจอ
SCG เองเนี่ยฮะเราเราองค์กรการจัดการในช่วงนั้นนะฮะค่อนข้าง informal ก็ว่ากันไปนะฮะ improvise ไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับมีอะไรที่จะแก้ไขปรับปรุงก็ลุยทำกันเลยนะครับ ผมเองก็มีโอกาสโทรเข้ามาบางทีก็มาประชุมด้วยนะครับเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงนี่ก็จบแล้ว
ครับ
จบนี่ทุกทุกเรื่องเลยนะฮะมีอาจจะคุยเรื่องธุรกิจน้อยนะฮะแล้วก็การช่วยเหลือพนักงานเป็นยังไงบ้างแล้วก็ช่วงหลังๆเมื่อเราช่วยตัวเราเองได้ดีมากๆแล้วเนี่ยก็มีมีประเด็นที่จะไปช่วยประชาชนข้างนอกให้มากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับซึ่งจริงก็ทำมาต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะ
ฮะ
ถึงช่วงหลังก็มาคุยเรื่องนี้ค่อนข้างมาก ก็ต้องขอขอบคุณ ชาว SCG ทุกๆคนเลยนะครับ รวมทั้งพวก ต้องยอมรับด้วยนะฮะว่าทางแม่บ้านเอง นะรปภเองที่นี่เองก็มีส่วนสำคัญเยอะมากเลยนะครับทุกคนนะครับที่ใกล้ชิดกับ SCG พวกเรากันเอง นะครับต้องขอขอบคุณทุกคน แล้วก็ เรียนตรงๆเลยว่ามีความซาบซึ้งมาก เมื่อกี้ไปยืนอ่านที่บอร์ดที่เป็นรูปหัวใจนะฮะ อ่านไปก็น้ำตาซึม เลยนะฮะจริง
อืม
ช่วงที่ ประมาณ ช่วงพฤศจิกาแล้วนี่นะฮะ ตอนที่หนังสือ หนังสือบทเรียนเนี่ยฮะ
ครับ
ถอดบทเรียนเนี่ยจะออก ก็คือในช่วงที่เราเราทำงานกันอยู่นะฮะก็มีสื่อมวลชนหลายคณะทีเดียวมาเยี่ยมชม
ครับ
แล้วเขาก็มีคณะหนึ่งมาผมด้วยนะฮะ ก็บอกโอเคจากนั้นไปก็เราก็ลืมไปละ นี่พอจะไปนิวยอร์กช่วงนั้นก็ถือตั้งใจที่จะไปสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน
อืม
ก็ไม่อยากไปแต่ว่าก็ต้องไป ก็บอกว่าทีมงานพี่ตู่ก็เอาเอาต้นฉบับมาให้ดูนะฮะบอกพี่การช่วยรีวิวเฉพาะ
ฮะ
part ของพี่การเนี่ย ว่าถูกต้องไหมอะไรไหมนะฮะ ก็ได้รับมาทั้งเล่มเลยนะฮะยังเป็นเป็นกระดาษ เอ สี่ อยู่พิมพ์
ผมกำลังนึกนึกว่าพี่การเองก็ทำตัวเป็นหน่วย rescue ไปไปช่วยกู้ภาพพจน์ชื่อเสียงที่ต่างประเทศ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับ
ไม่งั้นนักลงทุนบอกว่าฉันไม่มาอยู่แล้วประเทศนี้
อันนี้อันนี้อันนี้จริงๆเลยก็คือไปพบนักลงทุนสองวันที่นิวยอร์กเพื่อไปคุยเรื่องน้ำท่วมอย่างเดียวนะครับ
นี่เป็นหน่วย rescue เหมือนกันนะฮะ
ใช่ฮะ นี่ระหว่างที่อยู่บนเครื่องนะฮะก็นำเอาเอาเอาต้นฉบับนี้ไปอ่าน ยังไม่มีภาพไม่มีทั้งสิ้นเลยนะฮะ เพียวๆเลย เชื่อไหมอ่านไปเนี่ย สองสามหน้าน้ำตาไหลสักพักก็มันด้วยความซาบซึ้งอะฮะ ผมนั่งเป็น business class ไม่ได้ขึ้น first class ก็ข้างๆเขาก็เอ๊ะอยู่เป็นอะไรหรือเปล่า เราก็บอกเอ้ยไปผ่าตามาเรามีปัญหาที่ตา <laughs> ว่างั้นนะฮะเขาบอกเขาอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆมีมีความซาบซึ้งจริงๆนะฮะแล้วก็ ลองอ่านเนี่ยตัวพี่การเองอ่านมาทั้งหมดสามรอบแล้วนะฮะ
โอ้โห
นะครับก็ก็ก็ต้องขอบคุณแล้วแสดงความชื่นชม
แสดงว่าซาบซึ้งจริงๆนะฮะเนี่ยอ่านสามรอบเลย
ครับผม อ่าฮะ
คำถามสุดท้ายครับสำคัญมากสำหรับผม มันจะท่วมอีกไหมครับ
<laughs>
ผมผมเดาว่าพี่การเนี่ยได้รับข้อมูลและพยายามหาข้อมูลอยู่ตลอดเวลารวมทั้งเจ้าหน้าที่ของพี่ด้วยนะฮะที่จะต้องส่งข้อมูลมาให้พี่
อืม
มีความคิดเห็นเป็นประการใดครับ
เชื่อ <laughs> ยังไม่ท่วมนะอืม
ฮะ
แบบนี้นะฮะเพราะตอนนี้น้ำทุกคนข้อมูลน้ำในเขื่อนอะไรต่างๆมันเป็นข้อมูลสาธารณะแล้วนะฮะ
ครับ
เป็น public information ทุกคนรู้ตามหมดเลยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ แปดสิบสามจุดห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้
ฮะ
ก็จะตาม แล้วเชื่อว่าเขาพูดชัดเจนนะฮะว่าในเดือนเมษาเนี่ยน้ำในเขื่อนใหญ่สองเขื่อนก็จะลงมาเหลือประมาณสักสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งจะต่ำกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วจากนี้ไปเรื่องของการขุดลอกคูคลองอะไรต่างๆซึ่งผมพอจะรับทราบข้อมูลมาบ้างนะฮะ
อืม
เชื่อว่าก็ นะครับ
ครับ
แต่อย่าประมาทเท่านั้นเองนะครับอย่าประมาทเราก็คงต้องตั้งรับเต็มที่ ในแง่ของ SCG เองนะครับ
ครับคำตอบคือประเมินว่าไม่
ไม่
แต่ไม่ประมาทด้วย
ไม่ประมาทด้วยครับ
นะฮะถ้ามันมา ครั้งนี้เราจะรับมือได้ดีกว่าปีที่แล้วอีกไหมครับ
เชื่อว่าจะรับได้ดีขึ้น นะครับดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะ เอาละครับก็คอยติดตามกันก็ภาวนาผมว่าภาวนาเหมือนกันครับไม่มาดีกว่า
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้ามาผมเชื่อว่า SCG ก็จะจัดการได้และก็จะออกไปช่วยผู้คนอื่นอีกเหมือนปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
และน่าจะดีนะครับ ขอบคุณสำหรับ คำสัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับเชื่อว่าคงจะทำให้พวกเราทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ภูมิใจที่อยู่ในองค์กรแห่งนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้พี่การด้วยครับขอบพระคุณพี่การครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ